ราศีธนู ผลกระทบจากดาวพฤหัสบดีจรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ในการโคจรของดาวพฤหัสบดีในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับการโคจรของดาวพฤหัสบดีจะแบ่งออกเป็นสี่ช่วงดังนี้ ช่วงที่หนึ่งนะครับ จากวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพฤหัสบดีโคจรมาณเรือนชะตาที่สอง เรือนชะตาที่สองหมายถึงการเงินหลักทรัพย์ ทรัพย์สินเงินทองของท่านนะครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวด้านดีขนาดใหญ่นะครับที่ส่งผลอิทธิพลไปในเชิงสร้างสรรค์นะครับเกื้อกูลให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับมีความสุขความเจริญ ทำให้ท่านมีโชคใหญ่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีนะครับจะทำอะไรก็เกิดแต่ความสำเร็จนะครับส่งให้ท่านนะครับมีความรู้ความเฉลียวฉลาดทางวิทยาการนะครับทำให้ มีสติปัญญาแจ่มใสนะครับจิตใจชุ่มชื่นนะครับสุขุมรอบคอบมีความเมตตากรุณานะครับไม่ชอบก่อเหตุหยุ่มหยิมช่วงนี้เป็นเวลาเงินเวลาทองของท่านเลยนะครับเป็นช่วงที่รายรับเข้ามาจำนวนมากเมื่อเทียบกับช่วงอื่นๆนะครับแต่ต้อง ระมัดระวังนะครับเมื่อมามากแล้วก็ใช้มากเช่นเดียวกันนะครับต้อง balance ให้ดีนะครับขอให้เข้าเยอะๆและออกน้อยๆนะครับจะพบว่าเป็นช่วงที่ท่านมีเงินเหลือเก็บมากทีเดียวนะครับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการลงทุนหารายได้เสริมจากงานหรือว่า ทำงานต่างๆได้ผลกำไรดีช่วงนี้ลุยได้เลยนะครับ ระยะนี้นะครับท่าน มีโอกาสนะครับได้ที่ดินได้บ้านเรือนได้ที่อยู่อาศัยใหม่นะครับรวมถึงได้ยวดยานพาหนะด้วยนะครับ แต่นะครับเงินเก่าๆที่ได้สะสมเอาไว้นะครับอาจถูกนำออกมาใช้นะครับเกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้องนะครับหรือการ จัดหาที่ดินนะครับบ้านเรือนยวดยานพาหนะมีการปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมนะครับทรัพย์สินและอุปกรณ์ ดังกล่าวที่ว่ามานะครับทั้งในเรื่องของบ้านเรื่องของที่ดินนะครับเรื่องของยวดยานพาหนะนะครับท่านอาจจะต้องมีการซ่อมแซม ปรับเปลี่ยน ช่วงที่สองนะครับวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ดาวพฤหัสบดีโคจรมาณเรือนชะตาที่สามนะครับเรือนชะตาที่สามหมายถึงเรื่องเพื่อนนะครับคนใกล้ชิดนะครับตลอดจนญาติพี่น้องนะครับท้องเดียวกันนะครับ การคบหาสมาคมนะครับการเดินทางใกล้การเขียนจดหมายอีเมลเอกสารต่างๆนะครับก็เกี่ยวข้องกับเรือนชะตาที่สามนะครับระยะนี้ท่านจะมีการคบหาสมาคมกับเพื่อนใหม่นะครับที่เป็นผู้ที่มีทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒินะครับบุคคลที่เกี่ยวข้องได้แก่นักบวชนะครับครูบาอาจารย์นักวิชาการแพทย์ทนายความผู้พิพากษานะครับ ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับก็จะมีการติดต่อด้านต่างๆมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้ท่านนะครับได้ประโยชน์จากการคบค้าสมาคมในด้านต่างๆนะครับสติปัญญาความคิดความอ่านช่วงนี้ก็ จะสามารถที่มองอะไรได้ทะลุปลุกโปร่งนะครับความรู้ของท่านก็จะกว้างขวางขึ้นนะครับมีการติดต่อเพื่อการทำสาธารณประโยชน์มีความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดมากขึ้นนะครับท่านมีโอกาสได้พบปะนะครับสมาคมกับญาติพี่น้องนะครับญาติพี่น้องนะครับจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์อันดีกับท่านนะครับมีโอกาสไปมาหาสู่กันบ่อยครั้งขึ้นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับท่านเองนะครับมีโอกาสที่ ได้โชคดีเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินยวดยานพาหนะต่างๆด้วย ช่วงที่สามนะครับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพฤหัสบดีจรโคจรมาณเรือนชะตาที่สี่ เรือนชะตาที่สี่หมายถึงบ้านที่ดินพ่อแม่พี่น้องวงตระกูลยวดยานพาหนะนะครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวพระเคราะห์ขนาดใหญ่โคจรในเรือนชะตาที่ดีย่อมส่งผลนะครับเกิดอิทธิพลในทางที่ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยนะครับท่านจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่อง ที่ดินนะครับที่อยู่อาศัยนะครับมีบ้านใหม่หรือการซ่อมแซมปรับปรุงหรือต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัยให้อยู่ในสภาพที่ดีขึ้นนะครับจะมีการซื้อขายที่ดินยวดยานพาหนะซึ่งเป็นผลดีต่อท่านนะครับท่านมีโอกาสได้สมบัติ มีหลักฐานที่มั่นคงขึ้นนะครับสำหรับท่านที่มีความประสงค์ที่จะซื้อหรือเปลี่ยนแปลง ซ่อมแซมยวดยานพาหนะก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีนะครับชีวิตความเป็นอยู่และความสัมพันธ์นะครับระหว่างพ่อแม่ญาติพี่น้องเหตุการณ์ต่างๆในครอบครัวก็จะดีขึ้นนะครับท่านและครอบครัวมีความสุขสบายขึ้นนะครับจะอยู่ติดบ้านมากขึ้นนะครับคนในบ้านในครอบครัวก็จะเห็นอกเห็นใจนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้มากยิ่งขึ้นผู้ใหญ่ก็จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับเป็นที่พึ่งให้แก่ท่านได้เป็นอย่างดีนะครับและเป็นที่พักพิงแก่ท่านได้สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาต่อนะครับก็สามารถหาที่เรียนใหม่นะครับที่ดีและที่ถูกใจได้ด้วยนะครับในช่วงนี้ ช่วงที่สี่นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับดาวพฤหัสบดีจรโคจรมานะเรือนชะตาที่สามนะครับเรือนชะตาที่สามหมายถึงเรื่องเพื่อนนะครับคนใกล้ชิดนะครับตลอดจนญาติพี่น้องนะครับท้องเดียวกันนะครับ การคบหาสมาคมนะครับการเดินทางใกล้การเขียนจดหมายอีเมลเอกสารต่างๆนะครับก็เกี่ยวข้องกับเรือนชะตาที่สามนะครับระยะนี้ท่านจะมีการคบหาสมาคมกับเพื่อนใหม่นะครับที่เป็นผู้ที่มีทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒินะครับบุคคลที่เกี่ยวข้องได้แก่นักบวชนะครับครูบาอาจารย์นักวิชาการแพทย์ทนายความผู้พิพากษานะครับ ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับก็จะมีการติดต่อด้านต่างๆมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้ท่านนะครับได้ประโยชน์จากการคบค้าสมาคมในด้านต่างๆนะครับสติปัญญาความคิดความอ่านช่วงนี้ก็ จะสามารถที่มองอะไรได้ทะลุปลุกโปร่งนะครับความรู้ของท่านก็จะกว้างขวางขึ้นนะครับมีการติดต่อเพื่อการทำสาธารณประโยชน์มีความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดมากขึ้นนะครับท่านมีโอกาสได้พบปะนะครับสมาคมกับญาติพี่น้องนะครับญาติพี่น้องนะครับจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์อันดีกับท่านนะครับมีโอกาสไปมาหาสู่กันบ่อยครั้งขึ้นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับท่านเองนะครับมีโอกาสที่ ได้โชคดีเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินยวดยานพาหนะต่างๆด้วย